ป้าอิ๋วครับผมสวัสดีครับ ไอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องประลัดเนาะเอาพานดอกบัวครับ พานดอกบัวอยู่นี่ครับผม น้องบอมน้องบอมน้องบอมไปเอาพานพุ่มตัวนี้มาอีกหนึ่งตัวครับ น้องบอมโอเคตอนอันนี้ครับตอนน้องตอนนี้เลยครับสองคน ครับน้องบอมต่อกันเลยครับผมการผู้ใหญ่บ้านนะครับ เดินร่วมกันได้นะครับผมอันนี้เป็นขบวนใหญ่ขบวนแรกนะครับ เดินได้หมดครับผมเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาได้
ขบวนไทเขินบ้านมอญต้นโพแฝดขบวนใหญ่เลยเจ้า มีข้าวบ้านมอญต้นโพแฝดจ้ะเสียงปรบมือนะเจ้าเสียงปรบมือนะเจ้าแม่บ้านของแจ็คงามมอญต้นโพแฝดเนาะจากหน่วยงานราชการจาก พี่ๆน้องๆเครือข่ายไทเขินโดยดีเลยนะเจ้าเนาะ ขบวนที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลสันกลางอสมนะเจ้า ขบวนที่สามป๊อก หนองเต้านะเจ้า เอาบ้านกวางนะเจ้า ขบวนที่แปดบ้านทรายเจ้า ขบวนที่10นะเจ้า วัดหนองเงินนะเจ้า คำนะเจ้า เจ้า ขอขอบคุณนะเจ้า ปี้น้องบ้านเฮา ต๋อนนี้ก็เจิญนั่งต๋ามสบายก่อนนะเจ้านะ
อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง นะมัสสามิ สุปะ
สังโฆ สังฆัง นะมามิ
หันทะ
สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ธรรมากร เจ้าคณะตำบลสันกลาง การจัดงานไทเขิน เพื่อส่งเสริมคือ